เครบอกกลุ่มโนแมดว่านายอำเภอได้เสพผิวหนังจากเล็บ แถมอันเซอร์ก็จับตาดูเรื่องนี้อยู่ เขารู้ว่าเป็นคนวงใน เครแนะนำให้โนแมดหนีออกจากเมืองสักพัก สองถึงสาม สัปดาห์ ที่พวกโนแมดยอมเชื่อฟังเคร เพราะมันมีข้อตกลงกันอยู่ นั่นก็คือถ้าโนแมดป่วนจนเครกลับมาเป็นประธานอีกครั้ง เขาจะแบ่งทั้งปืน ทั้งยา ทั้งเงิน ซึ่งการบุกทำร้ายควรจะสร้างความกดดันให้กับแจ็ค แต่พวกเขาทำพลาดกลับกลายเป็นว่าเรื่องทั้งหมดจะสาวมาถึงตัวเคร โกโก้บอกว่าเราไม่ได้อยากทำร้ายเมียตำรวจ เครตอบว่านายฆ่าเธอ เกรกตะคอกกลับว่ามันเป็นอุบัติเหตุ ที่โรงแรมเจมมาตื่นขึ้นมากลางดึกบนเตียงกับชายหนุ่มที่เธอเพิ่งเจอในบาร์ เธอเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ร้องไห้ แจ็คและบ๊อบบี้ไปพบอันเซอร์ ตอนนี้เขาอาศัยอยู่ที่ลานเก็บซากรถ เนื่องจากเขาเพิ่งขายที่ดินไปเพื่อนำเงินมารักษามะเร็ง ภายในมีกระดานไม้อยู่และรายชื่อผู้ต้องสงสัยทั้งหมด แจ็คอยากรู้ว่าอันเซอร์สงสัยใครอยู่ หลังสืบเรื่องการบุกทำร้ายทั้งสามครั้ง ซึ่งรวมถึงตัวเขาด้วย พวกมันแทบไม่เอาอะไรไปเลย แค่ทำลายข้าวของ ทำลายร่างกายแล้วก็ไป ส่วนรูสเวล พวกนั้นไม่น่าตั้งใจ แจ็คมองว่าคนที่ทำคือโป๊ป อันเซอร์ชี้ให้เห็นว่าเขาไม่ได้สงสัยพวกผิวสี แต่ชี้ไปที่พวกโนแมด บ๊อบบี้บอกว่าเราควรมีหลักฐานก่อนจะกล่าวหาพวกพ้องตัวเอง อันเซอร์บอกว่าลิต้าข่วนพวกมันได้คนหนึ่ง รอผล ดี เอ็น เอ แจ็คคิดแผนได้เขาให้อันเซอร์ไปหาพวกโนแมด ตอนนี้พวกมันพักอยู่ที่บ้านเก่าของโรเวล บอกว่าตัวเองเป็นเพื่อนของแก๊งไปอย่างเชิงนั่นเอง ส่วนเรื่องเครแจ็คจะจัดการเอง เมื่อเจมม่าเดินออกมาห้องน้ำชายหนุ่มคนนั้นก็หายไปแล้วพร้อมกับกระเป๋าที่โดนรื้อและรถที่ถูกขโมย ที่อู่แฟรงกี้กำลังขนมอเตอร์ไซค์ขึ้นเหนือเพื่อดูโชว์งานมอเตอร์ไซค์ไปสัก สองถึงสาม สัปดาห์ แจ็คบอกว่ามีเรื่องวุ่นวายแบบนี้ไปที่อื่นก็ดีเหมือนกัน ชาร์มิงวุ่นวายขึ้นเยอะตั้งแต่พวกนายเข้ามา แฟรงกี้ยังตีเนียนไม่รู้เรื่อง แจ็คบอกต่อว่าคอยติดต่อพวกที่เหลือเอาไว้ ฉันใกล้ได้คำตอบแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังการทำร้ายพวกนี้ พอรู้แล้วฉันอยากได้ความเห็นทุกคน อันเซอร์แวะมาทักทายโกโก้และเกรก แนะนำว่าเป็นเพื่อนของแก๊ง เกรกกำลังทำรถอยู่เขาไม่ว่าง โกโก้เดินออกมาพอดี อันเซอร์ถามถึงรอยแผลบริเวณคอว่าไปโดนอะไรมา โกโก้บอกว่าเขาจัดหนักกับแฟนมา ซึ่งไอ้พวกนี้ก็รู้ตัวอยู่แล้ว เพราะอันเซอร์ถามซอกแซกเกินกว่าคนที่มาทักทายเฉยๆ ทั้งสองเดินหนีกลับเข้าไปในบ้าน แจ็คมาเยี่ยมนีโรและไลล่าที่กำลังปรับปรุงดิโอซา นีโรบอกว่าเจมม่าโทรมามีเรื่องให้ช่วย ทั้งหมดเดินทางมาที่โรงแรม ซึ่งเจมม่าไม่พอใจเพราะเธอโทรบอกนีโรเพื่อให้เขามาคนเดียว ทีแรกเจมม่าโกหกว่าเมาแล้วขโมยรถ หลังจากแจ็คเข้าไปตรวจสอบในห้อง เขาก็รู้ว่าเจมม่านอนกับผู้ชาย แม้แต่ชื่อยังไม่รู้จัก เจมม่าเดินกลับเข้ามาที่ห้อง แจ็คขอโทษที่ลากนีโรมาเจอเรื่องแบบนี้ นีโรเข้าใจเขาแนะนำว่ายังไงเธอก็เป็นแม่นาย ให้เกียรติกันหน่อย ตอนนี้เธอมีทั้งสามีที่เกลียด และลูกที่เธอคิดว่าเกลียดเธอ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น พวกของนีโรเจอคนที่ขโมยรถแล้ว บ๊อบบี้บอกให้ทุกคนไปเขาจะไปส่งเจมมาเอง ที่คลับ ทาร่าพยายามค้นหาเรื่องราวเก่าๆของบ๊อบบี้และออตโต้ เครเดินเข้ามาพอดี เขายังพยายามจะคุยกับทาร่าแต่เธอไม่คุยด้วย และบอกว่าอย่ามายุ่งกับเธอ จูสเดินเข้ามาพอดี เขาบอกว่าเกรกโทรมาบอกว่ามีเรื่องสำคัญ นีโรและแจ็คไปพบกับนักเลงลาตินสองคน ทราบภายหลังว่าคนที่ขโมยรถเจมมาไอ้พวกนี้มันทำงานกันเป็นแก๊ง ชอบหลอกสาวที่มีอายุและรูดทรัพย์ชายดังกล่าวเดินออกมาพอดี มันเห็นพวกแจ็คเลยรีบหนี ชิปและแจ็ควิ่งเข้าไปเปิดประตูทั้งสองบานกลับถูกล็อกหมด ไม่นานชายรูดทรัพย์ก็ขับรถพุ่งออกมาจากอู่ นีโรและคนอื่นๆ พยายามวิ่งมาดักทาง แจ็คมีเวลามากพอที่จะสตาร์ทมอไซค์ไล่ตาม ไล่กันมาพักใหญ่ๆ ชายรูดทรัพย์ตัดสินใจจอดรถและยิงใส่แซมโคจนหมดแม็ก จากนั้นก็วิ่งหนี แจ็ควิ่งไปรวบตัวทัน คนอื่นๆรีบเข้ามาห้าม บริเวณนี้ผู้คนพลุกพล่านมากเกินไป พวกเขาเลยเอาเงินและกระเป๋ามาแทน ชายรูดทรัพย์บอกว่าถือว่าเจ๊ากันแล้วนะ นีโรตอบกลับมาว่าไม่หรอก เกรกมาถึงคลับ เครถามว่าทำไมถึงยังไม่หนีออกจากเมือง เกรกบอกว่าอันเซอร์มาหาเมื่อเช้า เขาเจอโกโก้เห็นรอยขีดข่วน แถมแจ็คยังขู่แฟรงกี้อีก เขารู้ว่าพวกเราเป็นคนทำ และอีกเรื่องแฟรงกี้กับโกโก้วางแผนจะฆ่าอันเซอร์ เครตัดสินใจสั่งให้เกรกไปบอกแฟรงกี้กับโกโก้ว่าไปเจอเครที่รถบ้านของอันเซอร์ในอีกสองชั่วโมง โดยเครจะนำหน้าไปก่อน อ้างว่าเขาจะเข้าไปกำจัดอาวุธไม่ให้อันเซอร์ออกมาใช้ได้ ส่วนทั้งสามก็ใส่หน้ากากบุกเข้ามา ทาร่ากำลังหาบางอย่างไปให้ออตโต้เพื่อแสดงถึงความเป็นมิตร โดยจะนำภาพเก้าคนแรกไป บ๊อบบี้แนะนำว่าออตโต้ไม่อยากดูรูปพวกนี้หรอก เอาของที่ทำให้เขานึกถึงลูแอนไปดีกว่า อาจจะทำให้เขาใจอ่อน บ๊อบบี้ให้ไปถามเจมมาพอพวกเขาสนิทกัน จนได้ข้อสรุปว่านั่นมันคือน้ำหอม ออตโต้ชอบมาก ขวดสีน้ำเงินเหมือนกุหลาบสีน้ำเงิน blue violet อะไรประมาณนั้น ไม่นานแจ็คก็มาถึงพอดีพร้อมกับรถของเจมมาหลังจากแจ็คกล่าวขอบคุณนีโรเขาก็หันไปคุยเรื่องไปพักผ่อนที่กระท่อมกับทาร่าต่อ โดยเธอจะต้องแวะไปที่โรงพยาบาล จากนั้นก็ไปรับลูกๆ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเจอกันที่นี่ ส่วนเจมมาเธอก็นั่งละอายใจตัวเองอยู่ในออฟฟิศ แจ็คเดินเข้ามาเธอกล่าวขอโทษที่ทำให้แจ็คขายหน้า แจ็คบอกว่าเรื่องของทาร่ากับเจมมาเดี๋ยวสิ่งต่างๆ มันก็ดีขึ้นเอง แจ็คถามต่อแม่เป็นอะไร เจมมาเผยให้ฟังว่า หลังจากพี่ชายของแจ็คตาย เธอก็ให้แจ็คเป็นตัวชดเชยความรักที่โทมัสไม่อาจมอบให้เธอได้ แล้วก็ขอโทษที่ทำตัวเยอะมาตลอด แจ็คตอบกลับว่าผมรักแม่นะ เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ ที่รถบ้านอันเซอร์ เครให้จูสจอดรถดูต้นทางอยู่หน้าทางเข้า ถ้าพวกโนแมดมาก็ให้โทรบอกเขา อันเซอร์ชี้ปืนใส่เคร ถามว่ามีอะไร เครบอกว่าฉันทำตัวไม่น่าไว้ใจขนาดนั้นแล้วเหรอ ซึ่งอันเซอร์ก็ตอบว่าใช่ เครมองไปที่กระดานผู้ต้องสงสัย อันเซอร์สืบเรื่องเขาจริงๆ เครหันหลัง หยิบปืนออกมาวางไว้บนโต๊ะเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ จากนั้นก็คุยเรื่องที่เอลเลียตจะต้องชนะจาคอบในการเลือกตั้งครั้งหน้า และอาจรื้อฟื้นกรมตำรวจชาร์มิง อันเซอร์สงสัยว่าเครจะมาคุยกับเขาเพราะเรื่องนี้จริงๆน่ะเหรอ เครบอกว่าคนที่มาบุกมาทำร้ายเป็นพวกโนแมด ด้านนอกโนแมดกำลังมาพอดี เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เครรับทราบ เขาบอกให้จูสกลับไปที่อู่ เมื่อวางสายเขาก็ถามอันเซอร์ว่ามีกระสุนไหม และบอกต่อว่านายเคยเป็นเพื่อนที่ดีนะเวน ฉันขอโทษที่ทำมันพัง ทันใดนั้นพวกโนแมดก็บุกเข้ามา อันเซอร์ลั่นใส่หน้าอกไปคนหนึ่ง ส่วนอีกคนก็โดนเครยิงหัว บุกมาแค่สองคน นั่นก็คือเกรกับโกโก้ อันเซอร์แปลกใจว่าเครรู้ได้ยังไง ที่มันจะมาที่นี่ เครอ้างว่าตั้งแต่ที่เขาคุยกับอันเซอร์ที่โรงพยาบาล เขาก็เริ่มสืบเรื่องนี้เหมือนกัน พอเห็นว่าพวกมันจะออกมาจากเมือง คาดว่ามันน่าจะมาหาอันเซอร์ แต่อันเซอร์ก็ยังเชื่อว่าต้องมีคนสั่งพวกมันมาอีกที จากนั้นอันเซอร์ก็ให้เครกลับก่อนที่นายอำเภอจะมา เพราะอาจส่งผลเสียต่อแก๊ง ที่คลับบ๊อบบี้บอกว่าอันเซอร์เห็นรอยขีดข่วนบนหน้าอกโกโก้ เหตุนี้แหละพวกโนแมดเลยออกจากเมือง แจ็คบอกต้องโทรหาควินต้องสืบเรื่องพวกโนแมดให้ได้มากที่สุด ทันใดนั้นเจมมาและคนอื่นๆ ก็มาบอกว่าอันเซอร์ยิงเกรกับโกโก้ เพราะสองคนนั้นพยายามจะฆ่าเขา พอทราบเรื่องทั้งหมด ฟิลกับแฮปปี้ก็สงสัยว่าโนแมดจะทำไปเพื่ออะไร ไม่สมเหตุสมผลเลย ชิปบอกว่าพวกโนแมดโดนจ้างมาอีกทีแน่ ทิกปักใจว่านั่นคือโป๊ปเรื่องนี้แจ็คยังไม่ชัวร์ เจมมาแวะไปดูอาการของอันเซอร์ ด้านนอก แฟรงกี้จอดรถดูอยู่ห่างๆ หลังทราบเรื่องที่เกิดขึ้น อันเซอร์ก็กล่าวขอโทษเจมมาสำหรับเรื่องในโรงพยาบาล ทาร่ามาถึงคลับพอดี แจ็คลืมไปเลยว่าวันนี้นัดเธอเอาไว้ ทาร่าบอกพี่เลี้ยงไม่ว่าง แจ็คก็เลยจะให้เจมมาดูแลหลานๆ จนท้ายที่สุด ทาร่าก็ยอมโทรหาเจมมาแจ็คบอกว่าเขาจะไปจัดการอะไรอะไรก่อน อีกสักพักจะตามไป ทาร่าก็เลยจะไปรอล่วงหน้า แจ็คเลยให้ทิกไปเป็นเพื่อน จากนั้นแจ็คก็ชวนชิปไปหาเคร เจมมาได้รับสายจากทาร่า เมื่อรู้ว่าจะได้ดูแลหลาน เธอก็รีบมาที่คลับทันที ชายลู่ซับกำลังควงสาวสูงอายุคนหนึ่งไปที่โรงแรม เจอพวกนีโรดักรออยู่ นีโรจัดหนักชายลู่ซับไปชุดใหญ่ จูสไปหาเครถามว่ารู้ได้ยังไงว่าพวกโนแมดจะไปหาอันเซอร์ เครบอกว่าเขาแค่ไปเตือนเพื่อนเก่า จูสถามต่อว่าได้ฆ่าเกรกับโกโก้หรือเปล่า เครบอกว่าพวกโนแมดมันทำงานให้คนอื่น มันไม่ใช่คนในแก๊ง พวกมันทรยศ จูสบอกให้นำเรื่องนี้ไปบอกกับแก๊ง แจ็คและชิปมาถึงพอดี แจ็คบอกให้จูสออกไปด้านนอก แจ็ครู้ว่าเครใช้พวกโนแมดมาทำลายอำนาจเขา แต่เครยังตีมึนไม่รู้เรื่อง แถมอ้างว่ากล้าใช้ทั้งชีวิตเดิมพัน ว่าคนที่พยายามทำเรื่องนี้ก็คือโป๊ป แจ็คยังไม่ปักใจเชื่อ แต่เขาบอกว่างั้นก็หาตัวแฟรงกี้ให้เจอ ให้แซมโครตัดสินว่าจะอยู่หรือตาย เจมมาอุ้มหลานๆขึ้นรถและพากลับบ้าน เครดูเอกสารในตู้เซฟที่โนแมดขโมยมา ทาร่ากำลังเตรียมของ ในขณะที่ทิกนั่งถือปืนและดื่มอยู่ด้านนอก ระหว่างที่ชิปกับแจ็คขับมอไซค์กลับได้มีรถตู้ขับมาประกบข้าง และยิงใส่ทั้งสอง จนมอไซค์เสียหลักลงข้างทาง พวกมันจอดรถและลงมาเก็บงาน ชิปข้านออกไปอีกทาง แจ็คอ้อมไปข้างหลัง พวกมันกราดยิงใส่มอไซค์พอคิดว่าทั้งสองยังอยู่ ชิปวิ่งแหกปากล่อความสนใจ แจ็คโผล่มาจากด้านหลัง ยิงพวกมันเสียชีวิตคนหนึ่ง อีกคนรีบหนีขึ้นรถ เมื่อเข้าไปดูศพมันคือชายผิวสี ขณะที่เจมมากำลังขับรถกลับ เธอมีอาการวูบรู้สึกตัวอีกที แสงไฟจากหน้ารถบรรทุกก็มาอยู่ต่อหน้าเธอแล้ว โชคดีที่เจมม่าหักหลบทัน แต่รถก็เสียหลักลงข้างทาง เจมม่าสลบ โทมัสร้องไห้อยู่เบาะหลัง เอเบลนั่งนิ่งไม่ได้สติ ในเวลาต่อมาทีมกู้ภัยมาถึงนำทั้งสามออกจากรถ โชคดีที่โทมัสไม่ได้เจ็บมากอะไร ส่วนฝั่งแจ็ค ทาร่าก็ขับรถมารับ ชิปและทิกนำร่างชายผิวสีใส่ท้ายรถกลับไปที่กระท่อม เครขับรถกลับมาเจอจูสที่บ้าน จูสบอกว่ามีเรื่องคนลอบยิงแจ็คกับเจมมาประสบอุบัติเหตุ ที่กระท่อม ชิปตรวจเช็คร่างกาย มีรอยสักจากคุก สองสาม จุด Black Nation ก่อนจะนำร่างไปฝัง แจ็คใช้ขวานสับมือทั้งสองข้างออก ข้างหนึ่งส่งให้อันเซอร์ไปตรวจสอบลายนิ้วมือ อีกข้างส่งให้โป๊ปให้เขาตามสืบเหมือนกัน ทาร่าวิ่งออกมาจากห้อง บอกเรื่องเจมมาประสบอุบัติเหตุที่โรงพยาบาล แจ็คและทาร่าเฝ้าดูอย่างใจจดใจจ่อขณะที่ทีมแพทย์รักษาเอเบล ทาร่าโทษเจมมาสำหรับเรื่องนี้ เจมมาตื่นขึ้นมาพบเครนั่งอยู่ข้างเตียง เครบอกว่าเอเบลปลอดภัยดี แล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อมาอันเซอร์มาแจ้งข้อมูลว่ามือปืนชื่อชาวเทอร์เนอร์ เขาไม่ได้มาจากโอ๊กแลนด์ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับโป๊ป มาร์กาเร็ตเรียกแจ็คบอกว่าเจมมาฟื้นแล้ว สีหน้าแจ็คค่อนข้างโกรธเจมมา เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แม่เมาหรือเปล่า เครโกหกว่ามีรถตู้ขับไล่เธอมา เบียดจนตกถนนเหมือนแจ็ค ความโกรธเปลี่ยนเป็นความห่วงใย เขาถามว่าเห็นหน้าพวกมันไหม เจมมาบอกไม่เห็น เพราะมันเกิดขึ้นเร็วมาก บ๊อบบี้มาบอกว่าโป๊ปอยากเจอที่รางรถไฟเก่า ชิปบอกให้ทิกอยู่เฝ้าเจมมา รูสเวลเดินเข้ามา เครกล่าวขอโทษที่สับเพร่ารับสมาชิกใหม่ รูสเวลบอกว่าตำรวจอยากคุยกับแซมโครทุกคนเรื่องโนแมดบ๊อบบี้บอกว่ามีข้อมูลไม่มากเพราะพวกนั้นเพิ่งเข้ามาอยู่ในแก๊งได้แป๊บเดียวจูสอาสาจะรวบรวมข้อมูลให้จากนั้นรูสเวลก็เรียกจูสไปคุยส่วนตัวรูสเวลถามหาตัวแฟรงกี้จูสไม่รู้เรื่องเขาสั่งให้ไปหาคำตอบมารูสเวลดูออกว่าเครเริ่มสงสัยจูสที่มักจะโดนเรียกคุยอยู่ตลอดเขาเตือนถึงความลับของจูสจูสตอบมาว่าคุณจะทำให้ผมถูกฆ่ารูสเวลไม่สนใจอีกต่อไปตั้งแต่เมียเขาเสียชีวิตที่รางรถไฟเก่าโป๊ปเตือนถึงการกระทำของแจ็คเขาจะถือซะว่าเป็นการตัดสินใจชั่ววูบและย้ำว่าอย่าทดสอบผมแจ็คให้เหตุผลว่าพวกนั้นมันเป็นคนผิวสีจะให้เขาคิดยังไงโป๊ปคิดว่ามีคนอยากให้แจ็คตายก็เลยไปจ้างคนผิวสีมามากกว่าแจ็คบอกว่าเขาจะรู้ได้ไงว่าโป๊ปไม่ได้เป็นคนสั่งเขาก็เลยบอกให้ไปคุยกับไทเลอร์ไทเลอร์มีข้อมูลของมือปืนอีกคนแจ็คเข้าไปคุยกับไทเลอร์เขามีข้อมูลไม่มากแต่รู้ว่าพี่เขยอยู่ที่ถนนหกหกที่โรงพยาบาลนีโรเข้ามาเยี่ยมเจมมาเจมมาเธอไม่สบายใจเธอเผยความจริงให้นีโรฟังว่าเธอเมายาตอนที่ขับรถไปส่งเด็กๆเธอรู้ว่าตัวเองไม่ไหวแต่ก็ไม่อยากพลาดโอกาสดูแลเด็กๆและบอกว่าเครโกหกแทนเธอนีโรแนะนำให้บอกความจริงกับแจ็คและทาร่าเพราะยังไงท้ายที่สุดเรื่องพวกนี้ก็จะวกกลับมาหาอยู่ดีเครเดินเข้ามาพอดีนีโรก็เลยขอตัวกลับเครเดินไปส่งเขาบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนีโรกับเจมม่ามันจบลงแล้วนีโรบอกว่าน่าจะให้เจมม่าเป็นคนตัดสินใจมากกว่าเครเข้าใจที่นีโรสนิทกับแจ็คและขอบคุณที่เข้ามาช่วยแก๊งแต่อย่าเข้าใจผิดหากนีโรเข้ามาขวางเครกับเจมม่าเขาจะฆ่านีโรนีโรตอบกลับว่าไม่ต้องห่วงฉันไม่ทำพลาดเหมือนนายหรอกต่อมาแซมโครและไนเนอร์เดินทางมาถึงที่มือปืนอยู่เมื่อเจ้าตัวเห็นก็เปิดฉากยิงเลยพวกเขาเลยแน่ใจว่าต้องเป็นไอ้หมอนี่เนี่ยแหละมือปืนวิ่งหนีเข้าไปในตึกกำลังจะลงบันไดหนีไฟแต่บันไดมันพังซะก่อนท้ายที่สุดก็หนีไม่รอดจนทราบว่าแฟรงกี้เป็นคนจ้างพวกเขาอันนี้แจ็คเข้าใจแต่ที่ไม่เข้าใจคือทำไมต้องขับรถจี้แม่เขาเรื่องนี้มือปืนปฏิเสธชิปตีความว่าแฟรงกี้จ้างคนดำจะได้เหมือนฝีมือของโป๊ปไอ้หมอนี่ฉลาดกว่าที่คิดแฮปปี้ถามจะเอาไงกับหมอนี่แจ็คเดินเข้ามากอดคอแล้วยิงใส่ท้องไปหลายนัดจากนั้นก็ปล่อยตกตึกตั้งแต่โอ๊กตายรู้สึกว่าแจ็คจะฆ่าคนแบบไม่ต้องคิดเลยแม้แต่ชิปกับแฮปปี้ยังตกใจกับการกระทำของแจ็คที่คลับขณะจูสกำลังรวบรวมข้อมูลเครเดินเข้ามาถามเขาเปิดประเด็นว่าทำไมรูสเวลถึงชอบเรียกจูสไปคุยส่วนตัวบ่อยๆจี้ไปจี้มาจนจูสเผยทั้งน้ำตาให้ฟังว่ารูสเวลรู้ว่าพ่อเขาเป็นคนผิวดำและขู่จะบอกแก๊งและบอกเรื่องที่เขาขโมยโคเคนเรื่องไมล์เครก็เลยบอกเรื่องโนแมดว่าเขาเองที่บอกให้เกรกกับโกโก้ไปที่รถบ้านของอันเซอร์และเขาเองที่เป็นคนยิงเกรกเปรียบเสมือนซื้อใจจูสต่างคนต่างรู้ความลับของกันและกันและเรื่องนี้เครจะไม่บอกคนอื่นที่โรงพยาบาลเมื่อทาร่าทราบเรื่องเธอก็เข้ามากอดเจมมาด้วยความเป็นห่วง แจ็คเดินเข้ามาพอดี เขาบอกว่าไปสืบเรื่องคนที่พยายามฆ่าเราทั้งคู่ แจ็คถามว่ารถยี่ห้ออะไรที่ขับจี้ เจมม่าตอบไม่รู้ แจ็คถามต่อ สีรถสีอะไร เจมม่าเลยตอบว่าสีน้ำตาลเข้ม แจ็คได้รับสายจากนีโร ชิป แจ็ค บ๊อบบี้เดินทางไปที่ดีโอซาเพราะว่านีโรถูกจับมัดติดเก้าอี้ แฟรงกี้ล็อกคอไลล่าและใช้ปืนชี้เข้าไปในปาก เขาเรียกร้องเงิน สองแสนเหรียญ แต่แจ็คบอกว่าครับมีเงินไม่มากขนาดนั้น นีโรบอกว่าในตู้เซฟเขามีเงินอยู่แสนกว่ากับนาฬิกา บ๊อบบี้เดินไปหยิบเงิน แจ็คถามว่าคิดว่าเรื่องนี้จะจบยังไง แฟรงกี้ตอบว่านี่ไม่ใช่ความคิดฉัน เครรับปากเรื่องที่เขาทำไม่ได้ แจ็คถามเครอยู่เบื้องหลังการบุกทำร้ายหรอ แฟรงกี้ตอบเครพยายามทำทุกอย่างเพื่อทวงตำแหน่งประธานคืน และคำถามสุดท้าย เขาสั่งให้ไล่ล่าครอบครัวฉันหรอ แฟรงกี้บอกว่าเขาไม่ได้ไล่ล่าครอบครัวแจ็คจนเมื่อบ๊อบบี้มาถึง เขาเปลี่ยนตัวไลล่าและชี้ปืนไปหาชิป สั่งให้เป็นคนขับรถ ก่อนไปมันก็ยิงขาไลล่าหนึ่งนัด ในเวลาต่อมานีโรโทรเรียกหมอ แต่เขาก็ไม่พอใจที่เรื่องส่วนตัวของแก๊งมันมาปนกับธุรกิจเขา แจ็คขอโทษและสัญญาว่าจะไม่เกิดขึ้นอีก นีโรรู้ว่านี่มันโกหกทั้งเพ เขากังวลหากเครสั่งลงมืออีกจะเป็นยังไง แจ็คจะออกไปนำเงินมาคืนให้ นีโรถามต่อว่าจะเอายังไงเรื่องเจมมา แจ็คตอบว่านี่ไม่ใช่เรื่องของนีโรที่ต้องห่วง เขาตอบกลับต้องสิจากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ เครโกหกเรื่องเจมมาจนทั้งสองฝ่ายเริ่มมีปากเสียงกัน บ๊อบบี้ต้องเข้ามาห้าม แจ็คบอกว่าถ้าอยากคบกับเจมมาก็เชิญตามสบาย เธอเป็นปัญหาของคุณแล้วตอนนี้ ต่อมาที่โรงพยาบาล แจ็คมาบอกเจมมาว่าผมได้ข้อมูลมา แม่จะบอกหรือให้ผมบอกเอง ทาร่าเธอก็งง จนเมื่อเจมมาสารภาพให้ฟัง ทันทีที่สิ้นเสียง ทาร่าก็ต่อยปากเจมมาไปหนึ่งที ทาร่าบอกว่าคุณจบแล้ว ไม่ต้องโทร ไม่ต้องเข้าใกล้ลูกๆฉันอีก โดยมีแจ็คยื่นดู ซึ่งผมว่าแจ็คก็หน่ายกับเจมมาพอสมควร ต่อมาแฟรงกี้เดินทางมาหาพวกพวกที่จอดรถรออยู่ เขาชี้ปืนไปหาชิป บอกให้คุกเข่า แฟรงกี้เดินมาด้านหลัง ชิปบอกว่าถ้าคิดจะฆ่าใครก็จ้องตากันหน่อยสิวะ แม้จะพูดแบบนั้นออกไป แต่เขาก็กลัวอยู่เหมือนกัน พวกขี้เกียจรอ บีบแตรเรียกหนึ่งที ไอ้แฟรงกี้ก็เลยใช้ปืนฟาดหัวชิปแล้วเดินหนีไป แจ็คกลับมาที่คลับตอนดึกเพื่อคุยกับเคร แจ็คบอกให้บ๊อบบี้บอกเรื่องแฟรงกี้กับคนอื่นๆ ยกเว้นเคร บ๊อบบี้บอกว่าไม่ว่าเรื่องเครจะจบยังไง ต้องให้แก๊งเป็นคนตัดสิน รูสเวลขับรถเข้ามาพอดี เขาบอกแจ็คว่าริต้าเสียชีวิตตอนเธอตั้งครรภ์ได้ไม่กี่สัปดาห์ และ ดี เอ็น เอ ในซอกเล็บก็ยังไม่ได้ เขาเลยยอมการตายของริต้ากับแก๊งมอไซค์ไม่ได้ แจ็คบอกว่าเขาก็ไม่รู้อะไรไปมากกว่ารูสเวลหรอก รูสเวลถามว่ารู้ไหมทำไมบ๊อบบี้ถึงได้ออกจากคุก และสาเหตุที่ริโคล้มไม่เป็นท่า แจ็คตีหมื่นว่าคดีอะไร บ๊อบบี้ติดคุกเพราะจอร์จี้ เขารู้ว่าแจ็ครู้มากกว่านี้ แจ็คถามต้องการอะไร รูสเวลบอกว่าเขาต้องการตัวแฟรงกี้กับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ฉันรู้นายหาตัวเขาเจอก่อนฉันแน่ เขาต้องการให้แจ็คส่งตัวแฟรงกี้ให้เขา แล้วเขาจะบอกว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้ ต่อมาแจ็คมาบอกเครว่าเขารู้เรื่องที่เจมม่าเมายา ทาร่าตัดขาดเจมม่าแล้วสำหรับครอบครัวผมเธอตายไปแล้ว ตอนนี้เจมม่าเหลือแค่เคร เจมม่าต้องการคุณ ต่อมาแจ็คเดินทางไปหาเจมม่าที่ดิโอซายื่นข้อเสนอให้เจมม่าแก้ตัว เจมม่าต้องพิสูจน์ให้ทาร่าเห็นว่าเชื่อใจได้ แจ็คบอกเรื่องที่เครเป็นคนบงการพวกโนแมด เจมม่าต้องกลับไปตีสนิทกับเครอีกครั้ง นอนกับเขาทำให้เขาไว้ใจ แล้วค่อยๆ สืบความลับจากเขา เจมม่าถามถ้าฉันทำไม่ได้ล่ะ แจ็คตอบว่างั้นก็อยู่ในซ่องให้ชินเพราะครอบครัวแม่จะเหลือแค่โสเภณีกับแมงดา เอเบลตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล เอเบลปลอดภัยและต้องการกินนมกับคุกกี้ ที่ดิโอซาเจมม่าไม่ได้บอกเรื่องของแจ็คให้นีโรฟัง ขณะกำลังจะไปอู่ นีโรขอให้เธอพาไปส่งที่ศูนย์พักพิงเพื่อเจอลูก เครนัดพบกับจิมมี่คาคุซ่าเพื่อตามหาตัวแฟรงกี้ จิมมี่บอกว่าแฟรงกี้ไม่ได้อยู่ที่โอ๊กแลนด์ เขาจะติดต่อกับริชชี่หรือไม่ก็พิเรลลี่ แปลว่าเขาอยู่ที่ทะเลสาบเหนือในลิโน จากนั้นเครก็ให้เงินจำนวนหนึ่งและปืนอีกลัง ตอบแทนค่าเหนื่อย มาร์กาเร็ตแจ้งให้ทราบว่าเธอได้รับสายจากผู้ดูแลทัณฑสถาน เขาต้องการให้ทาร่าไปสต็อกตัน นอกจากนี้มาร์กาเร็ตก็ยังเปลี่ยนสถานะข้อมูลทาร่าเป็นโสด เพื่อให้ประกันครอบคลุมทั้งแจ็คและเอเบล ต่อมาทาร่าบอกแจ็คว่าที่สต็อกตันแพทย์ประจำไม่พอ พวกเขาอยากให้ไปบ่ายนี้ ไม่นานบ๊อบบี้ก็โทรมาบอกว่าเจอตัวชิปแล้ว ชิปมาพร้อมกับหมวกเพื่อปิดบังรอยเย็บ จากที่แฟรงกี้ใช้ปืนฟาดหัว เขาได้รับการช่วยเหลือจากคนขับรถบรรทุก แฮปปี้เดินเข้ามาบอกว่าควินเจอตัวแฟรงกี้แล้ว แฟรงกี้อยู่ที่เซาท์ทาโฮ ไปหาคนของลีโอพีเรลลี่ เครรีบพูดเลยว่าแหล่งข่าวเชื่อถือได้หรอ เพราะตอนนี้เขาระแวงพวกโนแมดไปแล้ว จูสบอกว่าเจอตัวแฟรงกี้จะทำยังไงต่อ จากความเสียหายที่เขาก่อขึ้น ทุกคนลงความเห็นว่าเป็นภัย ผลเป็นเอกฉันท์กำจัดทิ้ง เมื่อคนอื่นๆออกไปจากโบสถ์แจ็คอยู่คุยกับบ๊อบบี้ต่อเราฆ่าแฟรงกี้ไม่ได้ เมื่อคืนรูทเวลยื่นข้อเสนอ เขารู้เรื่องออตโต้และริโค เขาเสนอแลกตัวแฟรงกี้กับหนอนบ่อนไส้ในแก๊ง ขั้นแรกคือต้องหาตัวแฟรงกี้ให้เจอก่อนเคร ไม่งั้นเครเป่าหัวกระบาลแน่ บ๊อบบี้ถามต่อ และจะห้ามคนที่เหลือยังไง แจ็คออกกลอุบายว่าพอเจอตัวแล้วเขาจะลงมือฆ่าแฟรงกี้เอง จากนั้นก็แยกออกไปฆ่า แล้วพาไปที่อื่น นัดพบกับรูสเวล บ๊อบบี้บอกว่าหลายขั้นตอนเกินไป แถมต้องโกหกเยอะแต่เขาก็ไม่มีแผนอื่นแล้วจริงๆ เจมม่ามาถึงคลับและบอกให้เครระมัดระวังในการเดินทาง เครบอกเจมม่าว่าสกีเตอร์บอกให้ไปรับเถ้ากระดูกของคาร่า เธอรับทราบและขอบคุณ จนเมื่อพวกเขาแวะปั๊มน้ำมัน เครอ้างว่ามือเขาเจ็บอีกแล้ว แจ็คก็เลยให้เครไปนั่งรถตู้กับจูส ส่วนเฟลก็มาขับมอเตอร์ไซค์แทนเขา เมื่อพวกแจ็คออกตัว จิมมี่ก็โทรมาหาเคร บอกว่าพีเรลลี่มีกระท่อมอยู่ที่ทะเลสาบแฟรงกี้อยู่ที่นั่นจูสจะไปบอกทุกคนแต่เครไม่ให้ไปเขาแนะนำให้ไปตรวจสอบก่อนว่าแฟรงกี้อยู่นั่นจริงไหมปล่อยให้พวกแจ็คไปที่บ่อนจูสไม่ตอบแต่สีหน้าเขารู้สึกไม่สบายใจเครบอกต่อว่ามือเขาเจ็บแถมเป็นภาระเขาอยากจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างถ้าไม่อยู่ที่กระท่อมจริงจะได้ไม่เสียเที่ยวเมื่อทั้งสองมาเยี่ยมลูเซียสหลังจากการสนทนาทำให้ทราบว่าเจมมาเสียตัวตั้งแต่อายุ สิบแปด สองเดือนถัดมาก็ท้องเลยแจ็คมาถึงบ่อนของพีโรลี่โดยมีควินรออยู่หน้าทางเข้าแจ็คต้องการเข้าไปคุยกับพีโรลี่แต่ลูกน้องเขาไม่ให้เข้าต้องถอดเสื้อหนังออกก่อนแจ็คบอกพีโรลี่ว่าคุณทำพลาดครั้งใหญ่ที่ช่วยแฟรงกี้ลูกน้องอีกคนเดินมาผลักแจ็คทำให้ที่เหลือไม่พอใจเกิดเรื่องวุ่นวายระยะสั้นกว่าจะได้คุยกันแจ็คหลอกพีโรลี่ว่าแฟรงกี้ขโมยเงินไปครึ่งล้านของผมในหุ้นส่วนเราแค่ต้องการตัวแฟรงกี้คุณเอาเงินไปก็ได้ที่สต็อกตันทาร่ามาพบออตโต้อีกครั้งรอบนี้เธอนำน้ำหอมติดตัวมาด้วยดึงความสนใจออตโต้ไปอย่างมากออตโต้ขอให้พรมน้ำหอมใส่ข้อมือแล้วยื่นให้เขาดมที่กระท่อมคนของเพียโรลี่ได้รับสายและรู้เรื่องเงินครึ่งล้านเขาเข้ามาในกระท่อมแล้วถามหาเงินพอแฟรงกี้บอกว่ามีแค่หนึ่งแสนกว่าจนมีปากเสียงกันแฟรงกี้ยิงชายดังกล่าวเสียชีวิตด้านนอกจูสกับเครก็มาถึงจูสจะโทรเรียกพวกแต่เครไม่ให้โทรเขาโยนปืนและสั่งให้ไปดักหลังบ้านเครเข้าเกียร์รถทิ้งไว้และปล่อยให้มันพุ่งชนบ้านจนระเบิดแซมโครที่กำลังเดินทางมาเมื่อเห็นประกายไฟจึงรีบเร่งความเร็วรถทว่าแฟรงกี้ไม่ตายครับจูสเดินเข้ามาพอดีแฟรงกี้สารภาพว่าเครเป็นคนบงการเรื่องทั้งหมดเครเดินเข้ามาอีกเขาใช้ลูกซองจ่อระยะเผาขนทว่าแจ็คมาถึงพอดีเขาสั่งให้เครวางปืนลงพีโรลี่เห็นพวกตัวเองตายเขาก็เลยชักปืนยิงแฟรงกี้ในสุสานเจมมาและนีโรนำเถ้ากระดูกของคาร่าใส่ไว้ในแจกันและใช้ดอกไม้เสียบใส่อีกทีย้อนกลับมาที่กระท่อมแจ็คไม่พอใจที่พีโรลี่ฆ่าแฟรงกี้พีโรลี่ก็เลยจะถือว่าความเสียหายที่เครทำถือว่าเจ้ากันเพราะในกระท่อมมีปืนอยู่มากมายที่สต็อกตันทาร่าบอกให้ออตโต้กลับคำให้การเพื่อล้มล้างลิโคออตโต้ขอให้ทาร่าปลดข้อมือขวาของเขาออกจากนั้นก็ให้ทาร่านำมือมาวางไว้บนหัวออตโต้หันข้างจมูกก็สูดดมกระเป๋าเสื้อที่มีน้ำหอมแล้วมือขวาก็ล้วงเข้าไปในกางเกงจากนั้นสักพักเขาก็ร้องไห้ที่คลับแม้บ๊อบบี้และแจ็คจะไม่มีหลักฐานแต่ก็รู้ว่าเครอยู่เบื้องหลังถ้าเอาเรื่องแฟรงกี้ไปบอกในคลับมันจะทำให้ดูเหมือนว่าแจ็คเป็นพวกขี้อาฆาตแจ็คแวะไปหาทาร่าที่โรงพยาบาลเธอบอกว่าจิตใจออตโต้พังทลายสุดๆน้ำหอมทำเขาพังไปเลยแถมร้องไห้ด้วยมาร์กาเร็ตแวะเข้ามาพอดีเธอถามเรื่องสต็อกตันจากนั้นก็บอกว่า โรงพยาบาลพอวิเดนซ์ทีมที่ออริกอนจะลงมาสัมมนา เขายังอยากได้ตัวทาร่าอยู่ ทาร่าตอบว่าเดี๋ยวจะโทรบอก ย้อนกลับมาที่คลับ บ๊อบบี้นำเงินสดออกมาให้สกีเตอร์เพื่อกำจัดศพแฟรงกี้ เครถามว่ามีอะไรที่ฉันต้องรู้ไหมเรื่องอนาคตของฉัน บ๊อบบี้ถามกลับ แล้วมีอะไรอยากเล่าไหมล่ะ เครตอบว่าฉันรู้ผิด รู้ชอบดี และถามต่อว่าจะลงเอยยังไง บ๊อบบี้ตอบว่าแจ็คน่ะเหรอ เขาตัดสินใจได้ดี เครถามกลับยิ่งตัดสินใจดีก็ยิ่งเคยชิน บ๊อบบี้ตอบกลับเขาไม่ใช่นาย เจมม่ามาหาแจ็คที่บ้านเพื่อนำกุญแจบ้านมาคืน และคุยเรื่องนีโร เธอยอมรับเลยว่าอยู่กับนีโรแล้วรู้สึกสบายใจ และสิ่งที่แจ็คให้เจมม่าทำเธอทำทั้งคู่ไม่ได้ เลยอยากแน่ใจว่าที่แจ็คสัญญามันคือเรื่องจริง เธออยากฟังจากปากทาร่า ทาร่าบอกว่าถ้าช่วยให้ได้สิ่งที่ต้องการมา เจมม่าก็เก็บกุญแจบ้านเอาไว้ได้เลย เจมม่าแวะไปหานีโร นีโรรู้ว่าเจมม่าชอบนก เขาก็เลยซื้อมาเลี้ยงเพื่อเอาใจเธอ เธอกล่าวขอบคุณและบอกว่าเธอเหนื่อยอยากพักอยู่บ้านสักสองสามวัน นีโรตอบกลับว่าเป็นความคิดที่ดี แจ็คนัดพบกับรูสเวลพอเปิดท้ายรถมารูสเวลหัวเสียมากที่แฟรงกี้กลายเป็นศพ แจ็คให้เหตุผลว่าแฟรงกี้กระตุกหนวดหลายคน รูสเวลก็เลยกลับ แจ็คถามว่าใครเป็นหนอน รูสเวลไม่ตอบเพราะเขาไม่อยากมีส่วนในการตาย แต่แจ็ครู้ทัน เพราะสายไม่ใช่แจ็คและบ๊อบบี้ ชิป ทิก แฮปปี้ พวกเขายอมควักหัวใจตัวเองดีกว่าที่จะเป็นสายให้ตำรวจ เฟล ลูกกระจอกไม่รู้เรื่องอะไร เครไม่ยอมทิ้งศักดิ์ศรีมาเป็นสายแน่ เหลือแค่คนเดียว คนที่เมื่อหลายเดือนก่อนพยายามฆ่าตัวตาย รูสเวลตอบกลับว่าเขาไม่มีทางเลือก แจ็คตอบว่าเรามีทางเสมอแหละ ที่บ้านเคร จูสกำลังเช็คสภาพรถมอไซค์ของเครอยู่ เจมม่าแวะเข้ามาหาและฉีดคอร์ติโซนให้เคร เมื่อเห็นแบบนั้นจูสก็เลยขอตัวกลับ ทันทีที่จูสขับรถออกไป แจ็คก็สตาร์ทรถขับตามไปทันที